สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกคนทุกท่านนะคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์ของวอลเลย์บอลไทยกันค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะต่ายได้เข้าไปเลื่อนดูนะคะที่ Facebook ของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะคะ ปรากฏว่าเมื่อเช้าเนี่ยน้องก็โพสต์เศร้านะคะ ในโพสต์ของน้องเนี่ยได้เขียนเอาไว้ว่ามาถึงตรงนี้แล้วโอกาสถ่ายทอดสด วี เอ็น แอล ทางทีวีคงยากแล้ว แล้วก็มีสติกเกอร์รูปร้องไห้ด้วยนะคะ หนทางเดียวที่จะได้ชมได้เชียร์อย่างถูกต้องและไม่ติดขัดก็คือการยอมสมัครสมาชิก วี บี ที วี นะคะ น้องอาจจะพิมพ์ผิดนะ มันต้องเป็น วี บี ที วี นะคะ รายเดือนหรือรายปี ซึ่งสามารถดูได้ทุกคู่ทั้งการแข่งขันของหญิงและชายดูได้ทุกรายการใหญ่ๆ แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ ลองตัดสินใจแล้วทำตามกันได้นะคะ น้องก็บอกช่องทางของเว็บไซต์ที่จะสมัครด้วยนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ วอลเลย์บอลชาวไทยก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลยค่ะทุกคน บางคนก็แสดงความคิดความเห็นนะคะ บอกว่า จะสมัครนะคะ เพราะว่าอยากชมการแข่งขันของวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะคะ บางคนนะคะก็มีความคิดความเห็นแตกต่างกันออกไปค่ะ บอกว่าในเมื่อเราจ่ายค่า Netflix แล้วนะคะ จะจ่ายตรงนี้เพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อชมการถ่ายทอดของวอลเลย์บอลไทยจะเป็นอะไรไป แต่สำหรับบางคนนะคะ ก็บอกว่าไม่ถ่ายทอดไม่ได้ดูและก็ไม่เชียร์ประมาณนั้นนะคะ บางคนก็มีข่าวออกมานะคะว่าเห็นว่าช่อง สามสิบหก จะถ่ายทอดไม่รู้จริงไหมนะคะ น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขก็มาตอบนะคะ บอกว่ามันคนละรายการกันนะ เพราะว่าช่อง สามสิบหก นั้นเขาจะถ่ายทอดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพนั่นเองค่ะ บางคอมเมนต์นะคะก็น่ารักมากๆนะคะว่าติดตามตลอดไม่ว่าจะในจอหรือขอบสนามนะคะ วันนี้จะสมัคร วี บี ที วี เพราะว่าอยากจะฟังการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษทั้งสนุกแล้วก็ได้อรรถรสด้วยเนี่ยค่ะแต่ก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าการบรรยายเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันค่อนข้างมันนะคะทุกคน เอาละค่ะ ก็มีหลายความคิดความเห็นเลยนะคะที่ตอบมาในคอมในโพสต์ของน้องเตยหัตถยาบำรุงสุขนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ตรงนี้ไม่ได้บังคับกันเลยนะ น้องเตยเองก็บอกว่าใครสะดวกก็สามารถสมัครเพื่อที่จะรับชมการแข่งขันของทีมชาติไทยได้ แล้วมันก็ไม่ได้จะชมได้แค่ทีมชาติไทยทีมเดียวนะคะ สามารถชมได้ทุกรายการเลยทั้งชายและหญิงแล้วก็ชมย้อนหลังได้ด้วยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะเสียเงินที่จะจ่ายนะคะ ก็สามารถหารับชมทางช่องทางธรรมชาติก็ได้ก็เอาตามที่แฟนๆสะดวกเลยนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านนะ เรามีภารกิจมีหน้าที่หรือว่ามีเรื่องของงบประมาณไม่เท่ากันความสะดวกไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เอาตามความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะคะ หลายๆคนยังงงนะว่าช่อง พี พี ที วี หรือว่าช่อง สามสิบหก จะถ่ายทอด ไม่ได้ถ่ายทอดนะคะ ช่อง พี พี ที วี จะถ่ายทอดการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยในช่วงเดือนสิงหาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะคะ ไม่ได้ถ่ายทอดรายการ วี เอ็น แอล หรือว่าวอลเลย์บอลเนชั่นส์ลีกในครั้งนี้นะ หลายๆคนยังมีการเข้าใจผิดอยู่นะคะ ต่ายเข้ามาอ่านในโพสต์ของน้องหัตถยาบำรุงสุขแล้วนะคะ หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่นะ การแข่งขันก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ผลสรุปก็คือไม่มีช่องทีวีช่องไหนในประเทศไทยไปซื้อลิขสิทธิ์นะคะ จาก Volleyball World มาถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมกันนะคะ เอาละค่ะ เป็นว่าช่องทางในการรับชมนะ ใครสะดวกแบบไหนทำแบบนั้น หลายๆคนที่แต่อ่านในคอมเมนต์ของน้องเตยหัตถยานะ หลายคนก็จะสมัครเพื่อที่จะเชียร์เพื่อที่จะชมนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้สมัครไม่ว่ากันนะ สามารถหารับชมตามช่องทางธรรมชาติได้เลยนะคะ ให้แต่เราได้เชียร์ได้อัปเดตสถานการณ์ของนักกีฬาสาวไทยเรานะคะ ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะทุกคน ส่วนเรื่องของราคาและวิธีการสมัครนะคะ น้องเตยหัตถยาบำรุงสุขก็ได้โพสต์บอกวิธีการสมัครเช่นกันค่ะ บอกแม้กระทั่งเว็บไซต์ให้กดเข้าไปสมัครเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของราคงราคาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทค่ะ ถ้าเป็นรายเดือนนะ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถที่จะดูได้หนึ่งเดือน แต่ถ้าเป็นรายปีเลยก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android เลยนะคะทุกคน ลองดูกันนะ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยค่ะ ไม่มีการบังคับ ไม่มีการอะไรเลย เอาตามความสมัครใจของทุกคนได้เลยนะ และสิ่งที่เราเห็นชัดในวันนี้เลยนะคะ สำหรับการที่น้องเตยเนี่ยมาโพสต์แบบนี้นะคะ มันก็แสดงให้เห็นว่า เมื่อน้องเตยเป็นนักกีฬา แล้วก็นักกีฬาคนอื่นๆด้วยเนี่ย แต่เชื่อว่าพอเขาจะไปแข่ง เขาก็อยากจะให้แฟนๆ หรือว่าอยากจะให้ชาวไทยได้รับชมกันนะคะ ว่าเขาไปทำหน้าที่นะ เขาไปแสดงศักยภาพ ไปแสดงความสามารถอย่างไรนะคะ ตบแบบไหน บล็อกแบบไหน อยากจะให้ดูกันแบบสะดวกอะทุกคน แต่ว่าเราก็คงจะไม่มีโอกาสได้ดูแล้วแหละนะคะ สำหรับรายการการแข่งขัน วี เอ็น แอล ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ หาชมตามช่องทางที่แต่ละคนสะดวกได้เลยนะคะ เราเองที่เป็นแฟนๆเนี่ยคอยเชียร์คอยติดตามเนี่ยก็อยากจะดูทุกแมตช์ทุกนัดละค่ะ แต่ก็มันพูดยากเหมือนกันเนาะ ใครสะดวกสมัครก็สมัครค่ะ ใครไม่สะดวกสมัครก็รอติดตามทางช่องทางธรรมชาติได้ค่ะ อย่างน้อยเราก็มาอัปเดตมาพูดคุยกันนะคะ สำหรับในช่องของต่ายเนี่ย ช่องพันเชียร์กีฬาก็จะพยายามเอาสถานการณ์ของการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยมาอัปเดตให้รับชมรับฟังกันอยู่แล้วนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ